จะ5 ทุ่มแล้วไปอยู่ไหนของมันเนี่ย ไอ้นี่มันโทรตามซะแล้ว
ฮัลโหลครับ
โหล อยู่ไหนอ่ะ
เดี๋ยว จะไปเตะบอลกับเพื่อนครับ
จะไปเตะบอลกับเพื่อนจะ5 ทุ่มเลยเนี่ยจะกลับตอนไหนเนี่ยเตะบอลจริงหรือเปล่าเตรียมกับข้าวรอเนี่ยตั้งนานแล้วเนี่ย
ทานข้าวก่อนเลยก็ได้ไม่ต้องรอหรอกนะ ครับครับ เออตัวเองงั้นแค่นี้ก่อนนะ พอดีเพื่อนมารอหน้าห้องแล้ว
เออรีบไปรีบกลับนะ อย่าดึกนะ ให้เวลาชั่วโมงหนึ่งนะถ้ากลับเกินกว่านี้ไม่ต้องเข้าห้องนะเข้าใจเปล่า
ครับผมครับ สวัสดีครับ
เออนี่แหละ
สวยจัง เป็นอะไรอีกเนี่ยทะเลาะกันอีกแล้วเหรอ
อืม ไปคุณลูก
อะไรคุณแม่
5 ทุ่มแล้วอุ้ยเสียเวลากับอีเหยียนน่ะอีเหยียนเทียจูจิกอยู่น่ะเสียเวลาจะไปหาผู้ชาย
เอ อ เร็วคุณแม่เดี๋ยวผับปิด
เดี๋ยวผู้ชายจะวายหมดนี่นี่นี่
ชุดนี้สวยคุณแม่
ไม่ฉันจะไปหาผู้ชาย
เอาตามใจเดี๋ยวคุณแม่เร็วเร็ว
ชุดเนี้ย เซ็กซี่จะไปหาผู้ชาย คุณลูก นี่มันยุคอะไรอ่ะ
ยุคมึง แม่ผับปิดหมดแล้วคุณแม่ขา
โอ๊ยฉันลืมไปผับเผิบปิดหมดแล้ว
ไม่ปรุงไม่ไปมาแล้ว
ผู้ชายก็กลับบ้านหมดแล้ว โอ๊ย อดกินผู้ชายอีกแล้วว่ะเรา